สวัสดีครับผม วันนี้ผม เอ แปดเจ็ด ครับมีเรื่องราวดีๆมีรถสวยๆมานำเสนอครับ วันนี้จะเป็นรถที่ยังเดี๋ยวรอติดตามกันครับ ก่อนเดินฝากกดติดตามช่องของเฮานะครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองเพจร้านแปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์อยู่บ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดบ้านนกกลางตำบลบ้านโตนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผมเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สองครับผม อ่ะมานี่มาเบิ้งมีรถหยังสวยๆคันนี้ครับ Altis คันใหญ่ๆงามๆขาวๆคันนี้ครับอ่าเป็น Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด E เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีครับเป็นตัว E อ่าได้สีขาวเป็นขาวมุกนะครับรถปี สองพันสิบสี่ ครับ สองพันสิบสี่ เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับเป็นโฉมใหม่แล้วอ่าเดี๋ยวมาเบิ้งรอบรอบรอบรถครับว่ามีอหย่างไง เริ่มต้นจากไฟหน้าครับยังสวยใสนะครับไฟหน้าสวยใสครับผมอ่าสวยใส กระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะครับเนาะ สีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วครับเอาไปใส่ได้เลย ล้อแม็กจากโรงงานครับผมขอบ อ่าสิบหกนิ้ว ยาง Bridgestone เต็มๆครับผมรอบแม็กงามๆไฟเลี้ยวกระจก อ่าไฟเลี้ยวกระจกตัวนี้เป็นเครื่องพันแปดนะครับเครื่องพันแปด อ่า รับรองว่าการใช้งานนี่ สะดวกสบายครับไม่ว่าสิเดินทางไกลเดินหยัง ทางไกลทางไกลครับ สะดวกสบายอัตราเร่งดีครับประหยัดน้ำมันอ่า ทุกอย่างโลโก้โลโก้อยู่ครบครับ โดยรวมสีขาวมุกสวยสวยใสๆครับผม อ่ารอบคันนะครับเนาะรอบคัน อ่ารถรุ่นนี้ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ใส่ดีครับรับรองว่า เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ครับ หรือว่าวัยรุ่นก็หรือว่าโฉบเฉี่ยวดีครับ หุ่นทรงบนสวยกระจกทุกบานไม่แตกไม่ร้าว ภาษีหกแปดครับคันนี้ ภาษีหกแปดนะมาดูภาษีหกแปด ครับ ภาษีหกแปด ใส่กันยาวๆครับ รถปีสองพันสิบสี่ได้โฉมใหม่แล้วมาเบิ่งภายในครับที่นี่ เริ่มจากฝั่งซ้าย คันนี้ได้หยังได้เบาะหนังครับ เบาะหนังสีเบจอ่าคอนโซลก็เป็นสีเบจสลับดำครับ แอร์แบ็กคู่หน้าครับอ่าสวยๆมือเปิดโครเมียม มือจับเป็นสีบอลตัดกับดำนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัว E จะเป็นเกรดหนึ่งนะครับที่เป็นเกรดสูงขึ้นมา อ่าตัว E เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีครับเกรดสูงขึ้นมาผ่าหลังคาขาวครับผ่าหลังคาขาว ผ้าหลังคาขาวๆด้านหลังครับครับฟังผู้โดยสาร อ่าเบาะยังสวยๆแน่นๆครับ บ่มีแตกครับบ่มีแตกบ่มีขาดนะครับ สวยๆกันเลยครับ รับรองว่าใส่งานกัน ยาวๆครับสบายๆครับกันนี้ครับ สำหรับผู้ที่อยากได้รถที่มีความหรูหราจังน้อยอ่าคันใหญ่ขึ้นมากน้อย รถระดับผู้บริหารกับว่าอะไรเอาเบื้องข้างหลังครับผมของเก็บสัมภาระอ่าเดิมๆคันนี้เดิมๆเลยครับ อ่าฝาท้ายเดิม ครับ ร่องน้ำเดิมๆร่องน้ำเดิมๆทั้งสองฝั่งครับผม ร่องน้ำเดิมๆเลยครับอ่า ข้างหลังสะอาดสะอาด อ่า ไม่อัดแน่นๆยางอะไรเครื่องมือครบครับผม ยางอะไรเครื่องมือครบรถคันนี้บ่เคยติดแก๊สครับบ่เคยติดแก๊สบ่เคยเจาะครับข้างหลังบ่เคยเจาะบ่เคยติดแก๊สครับผม อ่าเบื้องฝั่งขวาประตูฝั่งขวาฝั่งผู้โดยสารอ่าสวยๆแน่นๆที่เขาครับ น็อตทุกตัวน็อตประตูบ่เคยขันครับบ่เคยถอดบ่เคยแกะ อ่า สวยๆ เอาเบื้องตรงนี้ก็ได้ครับ น็อตทุกตัวยังสวย อ่า ยังบ่เคยมีห้อยขันนะครับเนาะ เบาะฝั่งคนขับแน่นๆ แอร์แบ็กได้แอร์แบ็ก ได้แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction ครับตัวเนี้ยพวงมาลัย multifunction พวงมาลัย multifunction ปรับความดังคอยของวิทยุที่พวงมาลัยครับอ่า เลขไมล์เท่าไหร่กันหนิมาเบิ่งกันครับ เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนแปดหมื่นครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งแสนแปดหมื่นอ่า เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องมั้งครับ อ่าตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วครับไฟช่วงไฟโชว์ยังบ่มีนะครับระบบทุกอย่างปกติ ดูห้องเครื่อง ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่ครับเครื่องนิ่งๆเงียบๆนิ่งๆเงียบๆบ่สั่นบ่สะดุด อ่า น็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับเดิมๆครับผมน็อตเดิมๆเลย น็อตเดิมๆอ่า ซอกข้านทุก มุมเดิมครับ มาคานเดิม คานเดิม แก้มฝั่งขวาก็ยังบ่ขยับครับน็อตเดิมๆเฮ้ย อ่าน็อตเดิมๆน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้เดิมๆฝากระโปรงเดิมมอกสติกเกอร์อยู่ครบครับผม อ่า โลโก้โตโยต้าอยู่ครบครับ ตอนนี้เครื่องสตาร์ทอยู่นะครับยังนิ่งๆเลย เครื่องสตาร์ทอยู่ยังนิ่งๆ รับรองว่าเครื่องแน่นครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผมอ่ารถสภาพสวยๆแบบนี้ ความใส่งานทั้งสีนะครับเนาะ อาเกือบอยู่ครบครับผม รับประกัน อ่า เดี๋ยวมาฟังราคากันครับรถคันนี้ครับ สำหรับรถสวยๆปี สองพันสิบสี่ ครับรถคันนี้รับประกันให้ว่าบ่แม่นแท็กซี่นะครับบ่แม่นแท็กซี่ บ่แม่นแท็กซี่ปลดป้ายบ่เคยติดแก๊สครับผม เพราะว่าส่วนมากแท็กซี่มันจะเอาเครื่อง พันหกร้อย ครับเจ้าตัวนี้เป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะครับ พันแปดร้อย อ่าเดินทางไกลนี่สะดวกสบายครับรับรองว่าอัตราเร่งดีตอบสนองอัตราเร่งได้ดีครับผมเดินทางไกลนี่สบายครับ อ่าคันนี้เขาเปิดราคาอยู่แค่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นอ่ารับรองว่าถูกที่สุด ยอดจัดท่วมๆครับเครดิตดีนี่จัดท่วมๆไปเลยครับอ่าเผื่อๆมีเงินทอนครับผมสำหรับคนเครดิตดีครับเนี่ยสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด อี สองพันสิบสี่ รถบ้านแท้ๆครับผมเล่มทะเบียนโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับผมอ่ารถเข้าถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับเล่มทะเบียนโอนได้จัดไฟแนนซ์ได้ครับผมคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเนาะอ่า สองแสน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทผ่อนประมาณ หกพัน นะครับ หก หกสิบงวดครับตลอดสัญญาครับผมอ่าครับผมสำหรับ Altis คันนี้ครับ ฝากกดติดตามครับผมสำหรับช่องโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับ search เข้าว่าศิลปินรถบ้านมือสองนะครับเด้อเพจร้าน แปดสิบเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ครับผมเดี๋ยวมีเรื่องเล่าดีๆมีรถคันสวยๆผมจะมารีวิวให้เบิ่งอีกนะครับสำหรับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด อี สองพันสิบสี่ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ